สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการออกแบบเชิงเส้น การออกแบบเชิงเส้นนั้นครับเป็นการออกแบบที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน การออกแบบเนี่ยเหมาะสำหรับงานที่เป็นทางการด้วย ค่าใช้จ่ายก็ ต่ำไม่ต้องลงทุนมากครับสำหรับการออกแบบเชิงเส้น มีด้วยกันอยู่ 8 วิธีให้เลือกใช้ด้วยกันนะครับ มาดูกันเลย วิธีที่ 1 คือวิธีการลอกลาย เราใช้เครื่องมือ Pen Tool เนี่ยในการลอกลาย อย่างเช่น มีภาพใบไม้หนึ่งภาพ เราก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool เนี่ย ลอกลาย ตามใบไม้ได้เลย ซึ่งเครื่องมือ Pen Tool นั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือ ที่อยู่ในโปรแกรม หลาย ๆ โปรแกรมอยู่ด้วยกัน ยกตัวอย่างคือโปรแกรม Photoshop ซึ่งมีเครื่องมือ Pen Tool เหมือนกัน เมื่อเรา ลอกไปรอบๆใบไม้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ วัตถุ ที่เป็น ขอบลายใบไม้ อย่างที่เห็นในภาพฝั่งขวามือของเรานั่นเอง มันก็ดูสวยงาม เรียบง่าย วิธีที่ 2 คือการใช้ฟอนต์ Dingbat ในกรณีที่ คุณใช้เครื่องมือ Pen Tool เนี่ยไม่ได้หรือว่าไม่ถนัดมันอาจจะ ลำบากเกินไปสำหรับคุณ เราก็มีวิธี การ ใช้ฟอนต์ Dingbat เข้ามาแทนที่ โดยการโหลดมาจากในอินเทอร์เน็ต ก็ตามแล้วก็เอามาลง โปรแกรมที่จะ ใช้ในการออกแบบ โดยการ พิมพ์เหมือนข้อความธรรมดา ซึ่งเราก็เลือกฟอนต์ที่ชื่อว่า Dingbat เนี่ย พอเราพิมพ์แล้วเราก็จะได้ลายออกมาเป็นแบบนี้ เราก็สามารถนำลายเนี่ยไปปรับแก้เป็นเอกลักษณ์ของเราได้ ไม่ว่าจะปรับ ขนาดความหนาของ ส่วนความหนาของเส้นเอง โดยมาประยุกต์ใช้ให้เป็นเอกลักษณ์อย่างที่เห็นภาพด้านขวานี้ วิธีที่ 3 ครับ เป็นการใช้กลุ่มตัวอักษรในการออกแบบ แน่นอนว่าตัวอักษรเนี่ยมันไม่ได้สื่อความหมายว่าเป็นคำเพียงอย่างเดียว มันใช้ออกแบบทางด้านงานศิลป์ได้ด้วย อย่างที่เห็นในภาพนี้คือ ตัวอักษรที่มีตัว W และตัว R ก็สามารถแปลงให้เป็นเส้นแล้ว มาใช้ในงานออกแบบได้ ภาพที่เห็นคือ เจ้าตัว WR เนี่ยมันขยายใหญ่ ทำให้ดูเหมือนเป็น background พื้นหลัง ทำให้เจ้าตัวข้อความ สีม่วงเนี่ยออกมาเด่นเลย ก็เป็นเทคนิคการ ออกแบบอีกหนึ่งวิธี วิธีที่ 4 เป็นการลอกลายบางส่วนของภาพ ยกตัวอย่าง ในภาพทางด้านซ้ายคือภาพตึกใช่ไหมครับเราก็ลอกลายมาแค่บางส่วนภาพตึกแค่ให้รู้ว่าเป็นตึกก็พอละ ดูแค่นี้ก็สื่อความหมายว่ามันเป็นเมืองเมืองหนึ่งได้ละ เราไม่ต้องไปลอกทั้งหมดเพราะว่า รูปทางด้านซ้ายเนี่ยมันมีความละเอียดเยอะเราก็เอาแค่พอเหมาะที่ให้ภาพเนี่ยดูสวยงาม ในตัวอย่างก็คือหยุดที่เส้นขอบฟ้าเห็นไหมครับ ขีดตรงเลย ไม่ได้ลอกยาว เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือมีแค่นี้ใช่ไหมครับก็ลอกเท่านี้ ส่วนที่เหลือเราก็ขีดยาวไปเลยก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งส่วนด้านล่างก็ไม่ต้องลอก ไม่ต้องลอก อันนี้ก็แล้วแต่ของเราด้วยนะครับซึ่งเพราะด้านล่างของรูปของเขาเนี่ยก็จะมีพวก กลุ่มคำอยู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นวิธี ที่ ดูเก๋ เก๋มากผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ เก๋มากเลยทีเดียว ลองนำไปใช้ดูนะครับวิธีนี้ วิธีที่ 5 ครับคือวิธีการครอปภาพ คือการเลือกแค่รูปบางส่วนไม่ได้เลือกทั้งหมด เห็นไหมครับในที่นี้ก็คือประตูเซนหลุยใช่ไหม จากภาพที่ได้มาคือประตูเซนหลุยนี้จะยาว กว้างขนาดนี้นะครับเราเอาแค่มุมส่วนโค้ง มาใส่ไว้ในเว็บไซต์ อย่างภาพที่เห็นด้านทางด้านขวาเป็นเว็บไซต์นั่นเองซึ่งเราก็สามารถใช้ เจ้าประตูเซนหลุยเนี่ย มาวางไว้ ตรงขอบทางด้านขวาของเว็บไซต์ แล้วก็ลอกออกมาเป็นลายทำให้ เจ้า header ของเว็บไซต์เนี่ย มีความนุ่มนวล นั่นเองก็เป็นวิธีหนึ่งในการออกแบบ วิธีที่ 6 ครับ คือการนำวัตถุมาทำซ้ำ ทางภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นวัตถุที่เป็น ลายเกล็ดหิมะเราก็นำมาลอกลายแล้วนำมาลงใส่ กระดาษจดหมาย นะครับเราก็เอามาวาง ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำก็เป็น รูปแบบหนึ่งที่สวยงาม เราอาจจะปรับจุดเด่นให้มันใหญ่ ขึ้นมาหรือ ปรับ จุดหมุนของภาพ ที่ไม่เหมือนกันเราก็จะได้จุดเด่นออกมานั่นเอง ก็เป็นเทคนิควิธีหนึ่งที่สวยงาม วิธีที่ 7 ครับเป็นวิธีการตกแต่งเส้น อย่างที่เห็นคือในภาพนี้เป็นพริก เราก็ทำการลอกลายพริกออกมาก็จะได้ลายทางด้านฝั่งขวาแต่ว่าเป็นลายที่ไม่เหมือนกับทางด้านฝั่งซ้ายเพราะว่าลายนี้ถูกปรับแต่ง ให้เป็น เส้นหยัก เมื่อเราเปลี่ยนเป็นเส้นหยักแล้วเนี่ยมันจะดูว่า มีความร้อนแรง มีความตื่นเต้น ในตัวของภาพลายเส้นนั้น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เขานำมาใช้กันมากมาย ต่อมาวิธีที่ 8 ครับ เป็นวิธีที่เลือกใช้เงาของภาพ จากที่เห็นคือภาพฝั่งซ้ายเป็นรูป ช้อน เป็นรูปส้อม แล้วก็เป็นรูปมีดใช่ไหมครับ เราไม่ได้ลอกลายช้อนส้อมมีดครับ แต่เราลอกลายเงาของมัน อย่างที่เห็นคือในภาพฝั่งขวาก็จะเห็นลายเงาของมัน ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่ใช้กัน นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมด 8 วิธีนะครับ ที่จะให้คุณ เลือกใช้ว่าจะใช้แบบไหน ไม่ว่าจะใช้ โดยการลอกลาย โดยใช้ Pen Tool หรือ จะใช้ dingbat ง่ายๆ หรือจะใช้กลุ่มตัวอักษรในการออกแบบลายเส้น หรือจะใช้การครอปภาพ หรือจะใช้การนำวัตถุมาทำซ้ำ หรือการปรับเปลี่ยนเส้น ให้มี ลักษณะอารมณ์ที่เราต้องการ หรือการใช้เงาของมัน มาลอกลายโดยที่มีใช้ Object นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น 8 วิธีให้ท่านเลือกใช้ดูนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ